สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์นะครับน่ารู้ วันนี้ผมมีเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ5บาท ปีพุทธศักราช 2523 นะครับ เป็นเหรียญCERES นะครับ เป็นเหรียญพระราชินีนั่นเอง เราอาจจะ เคยได้ยินเหรียญนี้นะ เป็นเหรียญที่ระลึก 5 บาท พระราชินีนะครับ โดยเหรียญกษาปณ์นี้นะครับ จัดว่าเป็นเหรียญกษาปณ์นะครับที่ระลึกในวโรกาสที่องค์การ FAO นะครับถวายพระเกียรติอัญเชิญ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถนะครับ มา เป็นภาพประธานด้านหน้าของเหรียญนะครับบนเหรียญCERES นะครับ โดยเหรียญนี้นะครับมีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 30 มิลลิเมตรนะครับมิลลิเมตรแล้วก็น้ำหนักโดยประมาณคือ 12 กรัม ประกาศออกใช้นะครับประกาศใช้วันที่ 17 มิถุนายน พุทธศักราช 2523 นะครับเป็นชนิดโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ โอเค ด้านหน้าเหรียญนะครับก็จะเป็น นะครับดังที่เห็นในวิดีโอนะครับตรงกลางนะครับจะมีพระบรมรูปพระบรมรูปสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ด้าน นะครับ ด้าน ซ้ายนะครับ ขอบวงเหรียญด้านซ้ายนะครับจะมีข้อความว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ด้าน ขวานะครับขอบด้านขวาจะมีข้อความว่าราชินีนาถนะครับ โดย พระบรมรูป สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ จะทรงฉลองพระองค์ชุดระดับพระอังสานะครับผินพระพักตร์ไปทางเบื้องซ้าย นะครับ อันนี้คือเหรียญ ปีพุทธศักราช 2523 เดี๋ยวผมขอพลิกกลับไปด้านหลังเหรียญก่อนนะครับว่าเป็น พลิกกลับมาด้านหลังของเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญจะมีตรงกลางจะมีภาพนะครับสองภาพด้วยกันนะครับ ด้าน วงซ้ายนะครับจะเป็นรูปผู้หญิงนะครับชาวนาสวมงอบนะครับสวมงอบกำลังดำนานะครับในขอบวงเหรียญด้านขวาจะเป็นรูปหญิงกำลังทอผ้านะครับด้วยกี่กระตุกนะครับ ระหว่างขอบบนนะครับและขอบล่างจะมีอักษรโรมันนะครับ CERES นะครับระหว่างขอบล่างจะมีข้อความว่า FAO นะครับริมซ้ายมีข้อความว่า12นะครับ August ปี 1980ครับ Thailand นะ ริมขอบล่างมีข้อความบอกราคานะครับเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ5บาทไทยนั่นเอง นะครับ โดยเดี๋ยวผมขอให้ เรื่องราวก่อนนะครับในฐานะที่เข้ามาแล้ว FAO นะครับถือว่าเป็นองค์การนะครับ องค์การอาหารและยา องค์การอาหารและการเกษตรโทษทีแห่งสหประชาชาตินะครับเป็นหน่วยงานพิเศษนะครับของสหประชาชาติที่มีเป้าหมายในการพัฒนามาตรฐานอาหารและสาร อาหารนะครับรวบรวมวิเคราะห์และเผยแพร่ข้อมูลนะครับข่าวสารด้านโภชนาการอาหารการเกษตรป่าไม้ประมงในประเทศต่างๆนะครับเพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลประกอบนโยบายเกษตรนะครับ ต่างๆนะโดยสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับเป็นหน่วยงานหลักของประเทศไทย นะ FAO ก็เป็น องค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาตินั่นเอง เหรียญนี้จึงเป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญที่ระลึก5บาทนะครับปีพุทธศักราช 2523 นะที่น่าสนใจแล้วก็กำลังเป็นที่ เรียกว่าอยากสะสมของนักสะสม เหรียญเก่านะครับธนบัตรเก่าเหรียญเก่าต่างๆนะครับเพราะนั้นใครมีไว้ก็เก็บเอาไว้ให้ดีนะครับเก็บเอาไว้ดี เพราะเหรียญเก่าเนี่ยนะครับต่อให้เป็นเหรียญหมุนเวียนก็ตามเหรียญที่ระลึกก็ตามเมื่อผ่านกาลเวลาไปแล้วเหรียญนั้นไม่ได้ถูกนำมาใช้เป็นเหรียญจับใช้สอยแล้วเนี่ยย่อมเป็นเหรียญที่ มีคุณค่านะครับทางด้านจิตใจก็ดีนะครับทางด้าน เรียกว่าความ รู้ในเรื่องราวนะครับในความเป็นมาของแต่ละเหรียญนั้นนะครับเพราะแต่ละเหรียญมีเรื่องราวความเป็นมาว่าโอกาสต่างๆที่ผลิตเหรียญนั้นออกมานะครับ มันเหมือนกับเวลาเราสะสมของที่ชอบและศึกษาสิ่งที่ชอบนั้นนะครับเมื่อเราศึกษาสิ่งที่ชอบเราจะเห็นว่าเราจะพบว่า มีเรื่องราวมากมายอยู่ในเหรียญนั้นมีเรื่องราวมากมายที่เป็นประวัติความเป็นมาของเหรียญนั้นมากมายอยู่ในนั้น และมันจะเป็นความสุขมากเลยนะครับสำหรับนักสะสมทุกๆคนนะครับหรือใครที่เริ่มจะเข้ามา สะสมก็ตามทีนะครับโอเคใครที่สนใจเรื่องราวเหล่านี้นะหรือมีเหรียญอะไรที่อยากจะสอบถามว่าเฮ้ยเหรียญนี้มันเป็นเหรียญ รุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรหรือธนบัตรนี้เป็นแบบไหนยังไง ลองส่งเหรียญมานะครับให้เราไม่ใช่ส่งเป็นเหรียญนะส่งเป็นภาพดีกว่าใช้คำว่าส่งเป็นภาพประกอบ นะครับถ่ายภาพมาทาง Facebook นะครับส่งมาทาง Facebook Fanpage เลยนะครับเราจะตอบคำถามของท่านแต่ถ้าเรารู้นะถ้าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวจะไปหามาให้โอเคไหมนะครับ โอเคลองดูภาพ นะครับเหรียญนี้ไปเรื่อยๆ